นี่ครับวิธีการกำจัด เขาเรียกว่าแมลงเต่า เขาเรียกว่าอะไรนะแมลงเต่าทองหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเรียก อันนี้กัน นี่ หลังจากที่ผมฉีดนะครับดู นะครับ เดี๋ยวมันก็มาเกาะนี่มันเกาะโดนนะครับ ไอ้พวกนี้มันมาเจาะมะม่วงก็แล้วก็กิน มันก็จะเป็นแมงนะครับนี่ ถ้าเราใช้นี่มันก็ เหมือนเป็นกระดักนะครับนี่ ดู อันนี้คือวิธี การ กำจัดแมลง อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับใครที่รู้จักก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ นี่มันก็จะมาเกาะนะครับ ส่วนอันนี้ก็ใกล้หมดแล้วก็มันก็เลย เกาะแล้วก็มันก็สามารถบินได้นะครับเพราะว่ากาวไอ้ น้ำยามันไม่เหนียวแล้วครับ มีน้อยถ้ามันโดนเยอะมันก็เกาะได้นะดิมันตัวมันก็ บินแล้วก็เอาใย เอา ไอ้เหลืองๆเอาไปนะครับนี่สำหรับ <coughs> ดูครับมันก็จะ อันนี้คือตัวล่อไอ้แมลงตัวนี้นะครับก็มันก็จะมาเกาะตรงนี้ มันมาเยอะมากครับนี่ อันนี้ผมเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับดูจาก ของเก่า ที่ทำไว้นานดู นี่น่าจะเต็มแล้วเนี่ย ตาย แต่อันนี้เต็มแล้วยางไอ้น้ำยาตัวนี้มัน น่าจะหมดแล้วครับมันไม่สามารถไป เกาะได้แล้วนี่ เกาะได้นิดหน่อยครับเหนียว นิดหน่อยนะครับ นี่ก็ใช้แบบนี้ดีนะครับ สำหรับสวนไหนที่ต้องการหรือว่า ไม่รู้จะกำจัดยังไงก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับนี่ ไอ้ตัวนี้แหละตัวดีที่มัน เจาะมะม่วงแล้วก็มะม่วงก็เสียหายนะครับนี่ตัวนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ